สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรานะคะ เป็นการเรียนรู้ในเรื่องวัสดุที่ใช้ทำกระทงกันนะคะ เรามาดูภาพนะคะ ส่วนประกอบของกระทงนะคะ นี่คือภาพกระทงนะคะวัสดุที่ใช้ทำกระทงนะคะลูก อันดับแรกนะคะ ฐานกระทงโดยทั่วไปนะคะ เราจะใช้หยวกกล้วย แล้วก็จะมี ใบตองนะคะ มาพับทำเป็นกลีบกระทงแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็จะมีธูปนะคะ แล้วก็เทียนนะคะ ใส่ลงไปในกระทงนะคะ แล้วก็มีดอกไม้เพื่อประดับและตกแต่งกระทงให้สวยงามนะคะ สำหรับ ลูกๆนะคะที่อยากจะไปลอยกระทงนะคะ ในวันลอยกระทง ลูกๆก็จะต้องมีกระทงนะคะ ไปลอยกันนะคะ เพื่อขอขมาแม่น้ำนะคะ ที่เราได้ทำให้แม่น้ำเนี่ยสกปรกนะคะ ลูกๆนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยหาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งหาได้ง่ายนะคะ มาทำกระทงกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิป การสอนเรื่องวัสดุที่ใช้ทำกระทงไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ